อีกห้องหนึ่งนะครับห้องนี้ชื่ออะไรนะอาจารย์
ห้องสวนกุหลาบศึกษาค่ะ
สวนกุหลาบศึกษาจริงๆแล้วหนังสือส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนังสือ
ค่ะ ที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนสวนกุหลาบ
อ่าเช่นหนังสือรุ่น
ทั้งหมดเลยค่ะ ใช่ค่ะเช่นหนังสือรุ่น
อ่า
ซึ่งที่นี่เรียกหนังสือรุ่นว่าหนังสือสมานมิตรนะคะ อย่างตัวอย่างเช่นรุ่นนี้
หนังสือ อ๋อ อ๋อ
อ่า อันนี้ก็จะเป็นของรุ่น หนึ่งสองหนึ่ง นะคะ
รุ่นที่ร้อยยี่สิบเอ็ดปัจจุบันนี้มันรุ่นอะไรเนี่ย
ใช่ค่ะ ตอนนี้ปัจจุบันม หก จะรุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ค่ะ
ร้อยสี่สิบสามอีกเจ็ดปีก็จะครบร้อยห้าสิบปีแล้ว
ใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นหนังสือรุ่นชื่อสมานมิตร
ใช่ค่ะ
ที่นี่ก็มีเกือบทุกรุ่น
มีทุกรุ่นค่ะ ทุกรุ่นเลยค่ะเก็บรวบรวม
อ๋อเก็บรวบรวมไว้ใครอยากจะ
กะ ย้อนกลับมาหาเพื่อนๆ อดีตเก่าๆ ของตนเองก็มาที่หนังสือใช่ค่ะ
มาห้องนี้เลย อ่านะครับนอกจากนั้นก็ยังมียกตัวอย่างอ่ะอันนี้
ค่ะ แล้วก็ ยังมีหนังสือหายาก อ่าอย่างเช่นหนังสือนี้ค่ะ ชื่อว่าหนังสือศึกนะก็เป็นหนังสือที่นักเรียนของโรงเรียนเราเนี่ยค่ะ
อืม อืม
หรือบุคลากรที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยค่ะ จัดตีพิมพ์ขึ้นมา
ฮะ
ค่ะก็หายาก
หนังสือนี้เนี่ยเป็นที่เรียกว่าหายากเนี่ยนะฮะเพราะเป็นหนังสือที่ออกช่วงสิบสี่ตุลา
ใช่ค่ะ
นะครับช่วงสิบสี่ตุลาแล้วก็ตอนนั้นผมอยู่มศสี่เตรียมอุดมศึกษานะครับแล้วก็หนังสือศึกเนี่ยสออึกอศึกไม่ใช่ศึกสงครามแต่มาจากคำว่าศึกษา
ศึกษาค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยนะครับหนังสือเล่มนี้ก็มีผู้เขียนเยอะมากเลยเช่นวิทยากรเชียงกูลเขารุ่นเราคราวเดียวกับผมหมดเลย
ค่ะ
นะครับผมก็เกิดทันผมไม่อยู่ในรุ่นนั้นนะนะครับเอ่ออันนี้คือสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดหนังสือเล่มนี้เนี่ย
ค่ะ
ถูกเผา นะครับถูกนำไปเผาเพราะว่ามีข้อความ
ค่ะ
วิจารณ์ภาครัฐหรือวิจารณ์สังคมในขณะนั้นค่อนข้างรุนแรงนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เราก็หนังสือเนี่ยถูกเผา เกือบหมด
เกือบหมดค่ะ
ถามว่าผมมีไหมมีแต่ตอนนั้นอ่ะมันมีประกาศว่าจะถูกจับกันหมด
ใช่ค่ะ
เราก็เอาไปทิ้งผมทิ้งน้ำก็ไม่มีที่ไหนแล้วใครอยากอ่านก็ต้องมาอ่านที่นี่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นที่นี่ก็ยังมีหนังสือพิมพ์
ใน อ่าพิมพ์สวนค่ะ ในอดีตก็มีการจัดพิมพ์หนังสือพิมพ์สวน
ชื่อพิมพ์สวน
อ่า ก็จะเป็นคอลัมน์ที่เกี่ยวกับโรงเรียนสวนกุหลาบ
หนังสือ เขียนโดยนักเรียน
เขียนโดยนักเรียนค่ะ
ฮะ ดูสิค่าหัวนักเรียนเข้ามหนึ่ง สองแสนบาท
<chuckles>
นะครับนี่
ตั้งแต่พศ
พศสองห้าสามหนึ่ง
<chuckles>
สามสิบหกปีมาแล้ว สองแสน
<chuckles>
ตอนนี้ไม่
อาจจะเป็นแค่ข่าวลือค่ะ <chuckles>
อาจจะเป็นแค่ข่าวลือโอเค
ค่ะ
กำลังจะถามว่าตายแล้วถ้าเกิดจะเอาหลานมาเข้าตอนนี้จะ
<chuckles> ไม่แน่ <chuckles>
จะเป็นสองล้านแล้วมั้งนะฮะสามสิบหกปีมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่นี่ก็จะเป็นที่รวบรวมหนังสือหายากครับ
ค่ะ แล้วก็มีเรื่องราวที่รวบรวมเกี่ยวกับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยที่เราเรียกว่าตำนานสวนนะคะก็ผู้ใดที่สนใจก็สามารถเข้ามาศึกษา
ฮะ มาศึกษาที่นี่ได้
ข้อมูลในห้องนี้ได้ค่ะ